ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์หน่อยนะโอเควันนี้เรามาดูเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับค่อนข้างสวยเลยองค์นี้ปิ๊งเลยนะ เป็นเหรียญเมืองสุพรรณนะครับสุพรรณบุรีนะเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่แกะสวยแล้วก็สภาพแทบร้อยอะพูดง่ายๆแล้วก็มีพวกเสี้ยนอะไรพวกนี้ให้เราดูด้วย วันนี้เรามาส่องดูกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆว่าสีกระไหลทองนะมันส่องค่อนข้างยากนะอาจจะสีผิดเพี้ยนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ องค์จริงเนี่ยคือเหลืองๆเลยนะแต่ว่าพอส่องไปเนี่ยมันผมลองส่องไปแล้วเนี่ยมันเหมือนถ้าผ่านกล้องเนี่ยมันจะเป็นสีคล้ายๆสีเขียวเยี่ยวม้านะครับ ซึ่งเป็นสีไม่แท้จริงอ่ะเพื่อนๆอาจจะ ปวดตาหน่อยนะครับแต่ว่าก็อยากให้ดูธรรมชาตินะการแกะนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญกระไหลทองด้วยนะค่อนข้างสวย องค์นี้เป็นวัดช่องลมนะสุพรรณบุรีนะครับ ตัวหนังสือแน่นอนครับเลยคมชัดนะพระแท้ เห็นไหมเส้นเซียนต่างๆนะครับตามผิวเหรียญฟิบๆนะครับแบบนี้คือแท้ดูง่ายนะเส้นคมๆดูเพื่อนๆดูพยายามดูให้เส้นมีความผิวไหวหน่อยนะ อย่าเป็นเส้นกระด้างนะครับคือไม่ได้เกิดการแต่งอันนี้เกิดจากการ ธรรมชาติของการ ขึ้นของเซียนนะเห็นไหม เขาจะขึ้นเป็นฟิบๆประมาณนี้ โอเคนะครับแต่ส่วนอื่นเนี่ยด้วยความที่เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ เขาจะมีความมันเงานะของยุคพระประมาณปีหนึ่งกว่าขึ้นมานะสำหรับกระไหลทองแบบนี้นะครับที่เป็นลักษณะของนิกเกิลแล้วทำกระไหลนะ ก็จะมีอยู่2แบบประมาณ2แบบละกันนะครับของการทำกระไหลทองคือที่ทำแบบแห้งๆอ่ะที่เป็น ทองแดงแล้วก็ลงกระไหลเลยแบบนั้นก็จะเป็นกระไหลทองในยุคประมาณปี 2500 ลงไปเลยประมาณนี้นะ 2,500 บวกลบนิดหน่อยแต่ถ้าเป็นยุคแบบนิกเกิลเอาง่ายๆคือมีเนื้อขาวๆแล้วมาทำกระไหลเป็นความมันเงาอย่างเงี้ย จะเป็นยุคประมาณปีหนึ่งกว่าขึ้นมานะครับใช่ไหม ก็คือแท้ดูง่ายนะดวงตาหลวงพ่อลึกคมชัดนะเส้นเกศาอะไรเงี้ยเปียบเลย เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่สมบูรณ์มากนะครับ เราก็นกด้านข้างอะไรพวกเนี้ยเห็นไหม นี่ครับเพื่อนๆคือพระแท้เนี่ยดูง่ายนะเห็นไหมครับ ผิวคือตึงๆนะตึงๆเพื่อนๆดูแต่ละส่วนไม่มีบวมไม่มีเบลอนะครับ คือเพื่อนๆลองเปิดคลิปพระแท้ลองเอาไปเทียบกับคลิปพระเก๊ได้เลยนะก็ทำไว้ค่อนข้างหลายหลวงพ่อนะสำหรับไม่แท้นะจ๊ะเนี่ยเพื่อนๆสามารถลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ แต่ว่าที่ผมทำเนี่ยก็จะพยายามทำที่เอามาเปรียบเทียบกันยังเห็นได้ชัดนะแต่บางองค์ถ้าเก๊ ดีๆเนี่ยเก๊คมๆหน่อยเนี่ยเพื่อนๆก็ควรดูอีกทีให้ดีอันนี้คือเบื้องต้นเท่านั้นนะลักษณะการดูเบื้องต้นว่าองค์นั้นมีเปอร์เซ็นต์แท้องค์นี้มีเปอร์เซ็นต์เก๊อันนี้คือเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าองค์ไหนที่ดีจริงๆเนี่ยมันมีนะครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามหามาให้นะครับแล้วก็จะนำมาทำคลิปแชร์เทคนิคการดูนะร่วมกันศึกษากับเพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับองค์นี้ถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะบางองค์เนี่ยพระแท้เนี่ยบางองค์ก็ มีที่ ดูค่อนข้างยากคือพระศึกนะพระศึกเนี่ยผมต้องยอมรับว่าเราจะมีเทคนิคการดูอีกแบบหนึ่งเลยสำหรับพระศึกกับพระสวยเนี่ยสำหรับพระสวยเนี่ยแน่นอนครับความลึกคมชัดเนี่ยเขายังคงอยู่เพราะฉะนั้นดูง่ายมากเหรียญนี้เป็นเหรียญปี40เห็นไหมปีหนึ่งกว่ากันมาแน่นอน สำหรับกระไหลทองลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับความลึกคมชัดรุ่นก้าวหน้านะครับปี2540โอเคครับเห็นไหมส่วนลึกส่วนคมเนี่ยมีนะพระแท้นะครับเห็นไหมแกะสวยมากนะ ถือว่าสภาพสมบูรณ์เนี่ยแน่นอนครับอย่างที่บอกไปนะความลึกคมชัดต้องมา ผมไม่ได้เกิดไม่ได้สึกไม่ได้อะไรเนี่ยผมไม่ได้สึกไม่ได้ ผ่านการใช้มาเนี่ยทุกอย่างอยู่ครบพออยู่ครบเนี่ยมันดูง่ายเห็นไหมเพื่อนๆตัวหนังสือตัวอักษรต่างๆ ตลอดจนผิวด้วยนะผิวเนี่ยก็ส่วนสำคัญ นี่ครับ คือเปียบขึ้นมาเลยเนี่ยพระแท้ การวางมือการแกะ ใช่ไหม องค์พระพุทธต่างๆเห็นไหมครับ ใช่ไหม คมลึกชัดเจนมากตรงนี้ ผิวก็จะแห้งๆตึงๆนะครับ ตึงๆดูเหมือนจะเงานะเพื่อนๆแต่ซ่องจริงๆเนี่ยพระด้วยความที่มีอายุเนี่ยประมาณปี20ปีนะครับ ผิวก็จะ ไม่เปรียบเท่าปัจจุบันเอาเป็นว่าอย่างนี้ ก็จะมีแห้งมี เนื้อสีขาวออกมาให้เห็นบ้างนะไม่กระไล่ทองไม่เต็มนะครับเพราะว่าอาจจะเก็บไม่ดีอาจจะกระทบด้านหน้าตรงบริเวณจมูกหน่อยอย่างเงี้ยถึงจมูกจะดูโด่งแต่ว่าแน่นอนครับกระไล่ทองตรงจมูกเนี่ยจะเป็นสีขาวแหละเพราะว่าเนื้อกระไล่ทองก็จะหลุดร้อนไปหน่อย จะทำให้เห็นเนื้อนิกเกิลนะก็จะประมาณนี้นะครับลักษณะการสังเกตนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ